ครับสวัสดีครับเล็กนะครับที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้วสมิธฮอนด้ายูทคาสาขาพัฒนาการนะครับครับวันนี้เล็กพามาชม SUV 7 ที่นั่งนะครับเป็นตัว Honda CRV นะครับ 2.4 EL นะครับตัวนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับลูกค้ารถสีบรอนซ์เงินนะครับปี 2017 นะครับราคาพิเศษเลยนะครับอยู่ 1,020,000 บาทนะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับไม่ต้องดาวน์นะครับใช้เงินเบ็ดเสร็จไม่เกิน 30,000 บาทนะครับออกรถคันนี้ได้เลยนะครับลูกค้า ดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่นะครับดอกเบี้ยพิเศษเลยเริ่มต้น 4 ปีอยู่ที่ 2.59% นะครับลูกค้าครับ เดี๋ยวเล็กพาดูรถรอบๆคันนะครับว่าตัว Honda CRV Gen 5 คันนี้มีอะไรที่โดดเด่นและน่าสนใจบ้างนะครับเชิญชมเลยครับ ครับ CRV Gen 5 นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับเป็นตัว7ที่นั่งนะครับลูกค้า 2.4 EL ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมเลนวอชแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูปียางนะครับยางปี 2021 เลยนะครับยางใหม่เลยนะครับ4เส้นนะครับลูกค้า ครับตัวนี้นะครับรองรับน้ำมันนะครับเป็น 9195 E20 E85 แล้วนะครับ ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับลูกค้าตัวนี้มีกล้องถอยหลังแล้วนะครับ เปิดปิดไฟฟ้านะครับลูกค้าครับ ภายในเป็นสีดำนะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับจากโรงงานนะครับ เบาะมี3แถวนะครับลูกค้าครับ เดี๋ยวพามาชมภายในนะครับ ภายในสะอาดมากเลยครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ติดคิ้วบันไดของแท้มาแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวพามาชมภายในนะครับ ตัวนี้ออปชั่นครบเลยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับตัว 2.4 ขับเคลื่อน4ล้อนะครับจะมาพร้อมลายไม้นะครับภายในนะครับ ออปชั่นครบเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว full option เลยนะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยของตัว 2.4 ขับ 4 นะครับ ครับเล็กพาชมรถรอบๆคันแล้วนะครับตัว Honda CRV Gen 5 คันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับลูกค้าครับใครกำลังมองหาอยู่นะครับรถใหญ่นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเยอะนะครับเล็กแนะนำเลยนะครับผ่อนสูงสุดได้84งวดครับลูกค้าครับ โชว์รูมเราอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับเปิดทำการทุกวันเลยนะครับหรือสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์มาก่อนได้เลยนะครับตามเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะครับลูกค้าครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับเล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ